แอฟทักษอรแต่งงานหนึ่งล้านบาทพี่จ่ายให้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่อง New Update เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับแอฟทักษอรกับหนุ่มนนกุลชานนท์แน่นอนว่าหลังจากเปิดตัวก็มีทั้งคนเข้ามาแสดงความยินดี และก็มีดราม่าบ้างเล็กน้อยสำหรับอายุที่ห่างกันถึง สิบหก ปี แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่อย่างใด และนับวันก็ยิ่งเพิ่มความหวานขึ้นเรื่อยๆ และอีกไม่กี่วันก็จะเสิร์ฟความฟินกันอีกแล้ว ด้วยซีรีส์ที่ทั้งคู่แสดงด้วยกัน เรื่องหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของโพลีพลัสจัดให้
แอนไม่ให้พี่ให้ล้านหนึ่ง
ก็ได้โพสต์คลิปช่วงหนึ่งของรายการสามแซบโดยพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
แอฟทักษอรแต่งงาน หนึ่งล้านบาทพี่จ่ายให้เลย
ได้กล่าวไว้ว่า ประกาศ แอฟทักษอรแต่งงาน พี่ใส่ซองให้หนึ่งล้านบาท งานนี้ทำเอาแอฟทักษอรนั้นถึงกับเสียอาการ เขินหนักมากยิ้มไม่หุบ เก็บอาการไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว โดยไอจีของโพลีพลัสจัดให้ ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า เถ้าแก่หนุ่ม ประกาศใส่ซองงานแต่งแม่แอฟหนึ่งล้านบาท จรวดหรือจะขีปนาวุธก็มาดี และหลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลและแฟนคลับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น แต่งเลยค่ะแม่แอฟแต่งเลยเลย จะได้มีนนกุลน้อยให้น้องปีเร็วๆค่ะ พี่หนุ่มเขาสุดทุกเรื่องจริงๆ ทั้งช่วยเหลือคนในสังคมเอ่ย support เพื่อนเพื่อนดาราด้วยกันเอ่ย รีบเลยแม่พ่อจรวดพร้อมแล้วครับ พี่หนุ่มได้จ่ายแน่นอนค่ะพ่อจรวดพร้อมมาก หนูอยากเห็นพ่อหนุ่มเปย์หนึ่งล้าน แม่แอฟทำให้หนูสมหวังหน่อย พี่หนุ่มได้จ่ายแน่ เป็นพยานค่ะ ใส่ซองรอเลยนะคะพ่อ พี่หนุ่มจะได้เสียเงินล้านแน่นอนค่ะ ฟันธงทุกคนเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว พี่หนุ่มได้จ่ายแน่นอนค่ะพ่อจรวดพร้อมมาก แอฟพร้อมหรือยังแต่พ่อจรวดพร้อมแล้ว ปีหน้านี้ได้แจกเงินล้านแบบติดจรวดแน่ แต่งเลยค่ะแม่แอฟ ช้าไม่ได้แล้วค่ะแม่แอฟ แม่แอฟรีบไปหาฤกษ์แต่งเลยค่ะ นนได้ยินยังจะขอพรุ่งนี้เลย เรียกได้ว่าแซวกันเรื่องแต่งงานแบบนี้ น่าจะมีลุ้นกันแน่นอนจ้า